สาวอินดีมสดใสทุกคนสวยทุกคนเลยอ่าพี่ไก่สวัสดีครับสวัสดีค่ะพี่ไก่พี่ไก่ฮะเหตุผลใดถึงมาร่วมอินดีมกับพวกเราครับเหตุผลได้นะคะก่อนหน้านี้จริงๆไก่ก็ได้ทําธุรกิจนะคะที่เป็นเป็น g ก o บอลนะคะ g ก o บอลแล้วทําไปทำมามองว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะกับสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะอ๋อได้มองหานะคะว่ามันมีธุรกิจอะไรล่ะที่มันสามารถที่จะ เราทําได้นะคะแล้วก็องค์กรนะคะส่งต่อองค์กรได้นะคะแล้วก็ได้มาศึกษานะคะว่าอินดีมนี่แหละนะ,ะว่ามันเป็นเป็นเครื่องมือหนึ่งะค่ะที่จะทําให้เราค่ะ,ะช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวไทยนะคะกับโปรเจกต์ที่ว่าปรดนี้นั่นเองนะคะว่าจากสถิตินะคะ อันดับ3นะคะของโลกเลยว่าพี่น้องชาวไทยนะคะเป็นนี่เป็นสินนะคะเยอะมากก็อยากที่จะช่วยเหลือกลุ่มนี้นะคะซึ่งกลุ่มที่ไก่ช่วยเหลือจริงๆนะคะที่40กว่าประเทศทั่วโลกค่ะด้วยระบบออนไลน์ล้อเซ็นเรียกได้ว่าสายยิงแอดไม่ค่อยไม่ค่อยชอบออกจากว่านแล้วที่ไก่เจออินดี้ยังไงนะคะเจออินดี้ค่ะก็จากแช์นะคะแชร์ในเฟซบุ๊กแต่ก็ไม่ได้สนใจนะคะไม่ได้สนใจว่ามันอะไรที่เราไม่ได้มองว่าเป็น เป็นบริษัทของประเทศไทย่ะไม่ค่อยมองนะมองถึงความมั่นคงอะไรหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นของดาราคนไหนก็แล้วแต่นะ,ะเรามองว่าเปิดเดี๋ยวก็ปิดเปิดเดี๋ยวก็ปิดนะคะแต่ว่าได้เข้ามาศึกษาว่า í, เป็นของคุณก้องนี่วานะคะก็มั่นใจนะคะกับประสบการณ์ของตัวเองรู้นะคะว่ากลุ่มตรงนี้จริงๆะคะ่ะประเทศนะคะหลักๆก,ก็โซน เกาหลีนะคะเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์นะคะประมาณนี้เยอรมันนะคะที่กาทํกันตลาดอยู่ได้มองว่าพี่น้องกลุ่มนี้นะคะได้คือเขาอดทนนะคะในการที่แบบต้องต้องจากงานจากบ้านนะคะไม่สามารถที่จะอยู่กับครอบครัวได้นะคะบางคนก็กู้หนี้ยืมสินไปเยอะมากๆนะคะแต่ช่องทางนี้อะค่ะมันก็คือช่องทางออนไลน์ที่จะทำให้เขามีโอกาสนะคะในการที่จะ กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวได้เร็วขึ้นนะคะยิ่งประเทศเกาหลีนะสองแสนคนเนี้ยคือผีน้อยค่ะเรียกได้ว่า<ท>ผีน้อย,ใช,ยใช่ค่ะเรียกได้ว่าผีน้อยนะคะแบบไม่รู้ว่าเราจะถูกจับนะคะส่งประเทศไทยเมื่อไหร่นะคะก็อยากที่จะช่วยเหลือนะคะพี่น้องกลุ่มแบบนี้แหละค่ะว่าเขานะคะไม่สามารถที่จะจบสงูงนะคะทางงานอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยมันเหมือนว่า เออมันมันช่วยเหลือเฉพาะตัวเรานะคะซึ่งในการทำงานประจําเองไก่ก็ทํานะคะเอ,อ่อสินะคะ16ปี บัญชีนะคะเลยมองว่าทํางานประจำอะ่ะมันไม่ทําให้เรารวยหรือว่าช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะก็มองเห็นนะคะช่องทางตรงนี้ว่าออนไลน์นะคะวันนี้นะคะถ้าเราเรียนรู้ระบบนะคะเข้าใจาว่าผู้บริหารคิดยังไงนะคะและเราทําได้ไหมแล้วส่งต่อทีมงานได้ไหมนะคะซึ่งในระบบของการส่งต่อของใายเองก็ง่ายๆนะคะแค่ว่าคุณนะคะ จิ้มนะคะส่งตรงไม้เป็นไหมนะคะกดไลค์นะคะ, like, ะ,คะเป็นไหมแค่นั้นเองนะคะมีระบบในการเทรนนิ่งตรงนี้นะคะในไลน์ข่มทุกวันนะคะมีข้อมูลที่เตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะคกะ็คปี้วางก็ปี่วางต่เป็นคนนั้นนะคะเฟซบุ๊กเก้าสิบคนนะคะ ที่เป็นคนนั้นเลยเล่นไม่เป็นนะคะเอาไว้ติดตามข่าวแล้วก็ไลน์ฮะสามสี่คนนะคะส่งตรงไม้สวัสดีตอนเช้ารู้ให้ว่าอุ้ยวันนี้วันพุธนะวันนี้วันพฤหัสนะนนนนะแบบนี้นะคะ่ะเป็นคนคนนั้นนะคะแต่ว่าเข้ามาเรียนรู้นะคะแล้วก็พอศึกษานะคะําแล้วมั่นใจนะคะว่าจากประสบการณ์ของกายเองสามารถที่จะช่วยเหลือนะคะพี่น้องชาวไทยะคะกลุ่มนี้ให้กับบ้านได้เร็วขึ้นะค,ะครับ เป้าหมายคิดว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะจะสร้างองค์กรนะคะ100รหัสเป็นมนุษย์เงินส่นะคะครับทำได้แน่นอนทำได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ